ร้อยครับนะปลาอะไรวะ ร้อยครับผม
โอเคครับผมสวัสดีนะทุกคนด้วยนะอยู่กับผมออโต้พาแห้วนะครับวันนี้ผมจะพามาตกปลาช่อนนะผมหมายสาธารณะนะครับนะนี้ก็อยู่ที่ตำบลดอนหัวล่อนะผมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีตัวหรือเปล่านะแต่เห็นคนใส่ตะข่ายหรือว่าหว่านแหกันเต็มเลยส่วนรอกนะครับนะผมก็ใช้เป็น
ครับ หมาย
CCJH นะครับควบคู่กับคันสไลด์เพียวรัวนะครับนะเลยนะผมใช้ดีคุ้มราคาจริงๆนะคันตัวนี้โอเคครับนะก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยรับชมคลิปกันเลยครับ
บอก ด้วยนะ
โอเคครับนะเดี๋ยวผมขอประกอบเบ็ดก่อนนะครับผม คันสไลด์เนี่ยผมพกพาไปไหนก็ง่ายมากเลยนะบอกไว้ก่อนนะถ้าใครสนใจก็อยู่ในตะกร้า TikTok เลยนะผมเป็นคันสไลด์ของเกียวรัวนะครับนะ เวทอยู่ที่ 2.8 นะครับผม เหนียวเหนียวเลยนะครับ เวทนี้ช่อน ไซส์5 ขีด 6 ขีดก็เล่นได้นะครับผม
โอเคครับผมระหว่างผมนั่งประกอบเบ็ดอยู่นะก็เห็นคนที่ใส่ตะข่ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะผมเดินมาใส่ฝั่งผมผมแล้วโคตรปวดหัวเลยนะครับอุตส่าห์ผมมาฝั่งที่ไม่มีใครใส่แล้วนะ
มาครับนะจังหวะนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ชุดคัน UL นะครับผม ดึงๆนะครับผมเดี๋ยวจะลองเล่นหนอนยางนะครับผม นี่นะครับผม เหยื่อที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นใบยางหัวจิกนะครับนะ มาลองดูว่าจะมีตัวกัดหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะ
โอเคครับนาก็ยืนตีได้สักพักแล้วนะตาแกก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะผมมาใส่ตะข่ายนะอุตส่าห์ผมลงมายืนตีตรงนี้นะผมเพราะว่าไม่มีคนใส่ตะข่ายฝั่งนี้ผมก็เลยว่าจะตัดสินใจนะเดินหนีไปตีที่อื่นแทนนะครับนะความโชคร้ายก็มีความโชคดีมาหนุนนะครับพอผมเดินย้ายใหม่เท่านั้นแหละนะครับนะก็มีตัวเข้ามาสะกิดนะครับผมไม่รู้เป็นปลาอะไรไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมยังไม่มีไมค์ติดกับตัวกล้องนะครับนะ
นะ ผม แต่ ผมนะ นะ
ร้อยครับเลยนะ มาเลยวะ ร้อยครับผม อือหือ อุ้ยเชี่ยหลุด ว่าเชี่ยเลยแม่งเอ้ย
โอ้โหครับนานาตัวนี้ผมโคตรเสียดายเลยนะยังไม่ทันเห็นตัวเลยว่าเป็นปลาอะไรนะอีกนิดเดียวจริงๆนะครับนานาจะเห็นตัวแล้วแต่ก็ดันมาหลุดก่อนนะโอ้โหโคตรเสียดายเลยนะ
ผม
โอ้ แม่งตะของง้างเลยครับนะ ก็ดีผมง้างเลย เนี่ยง้างเลยครับผม
สรุปขาดนะครับนะผมตีไปติดต่อนะโคตรท้อเลยปลาก็หลุดอีกแถมยังเป็นเสียเหยื่ออีกนะครับนานาสมกับว่าออโต้พาแห้วจริงๆนะครับครับนานาถ้าใครมาดูถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะสำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนานาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนานาสวัสดีครับ
โอเคครับ